สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครู SaRaWut ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ความรักและความผูกพันในครอบครัว ครับซึ่งในวันนี้นะครับครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่อง การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว ครับ นักเรียนครับ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว จะทำให้ครอบครัวอบอุ่น มีความสุข สมาชิกในครอบครัวจะมีสุขภาพกายและจิตใจที่ดี เกิดความภาคภูมิใจในครอบครัวของตนเองนะครับ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว นั้นสามารถปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. รู้จักเอาใจใส่ห่วงใยดูแลสมาชิกในครอบครัว เช่น ดูแลใส่ใจผู้สูงอายุในครอบครัวครับ 2. หาเวลาพบปะพูดคุยกับสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว และเข้าร่วมกิจกรรมของครอบครัวเป็นประจำครับ 3. รับรู้เรื่องราวต่างๆภายในครอบครัวเมื่อมีปัญหาช่วยคิดหาทางแก้ไข ครับ 4. รู้จักและเข้าใจนิสัยของสมาชิกในครอบครัว ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นครับ 5. รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ช่วยเหลืองานของครอบครัวอย่างเต็มความสามารถครับช่วยกันทำความสะอาดบ้าน แบบนี้นะครับเป็นการสร้างความสามัคคีภายในครอบครัว ครับ 6. มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น เอื้ออาทรต่อกัน และรู้จักการเสียสละนะครับ 7. พูดจาไพเราะอ่อนหวาน และมีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย กับสมาชิกทุกคนในครอบครัวครับ 8. เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้อาวุโส และช่วยเหลือดูแลเด็กและผู้สูงอายุในครอบครัว พ่อแม่ผู้ปกครองครับควรเอาใจใส่ดูแลด้านการศึกษาของลูกครับ นักเรียนครับ ครอบครัวที่มีสัมพันธภาพในครอบครัวที่ดี จะทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความมั่นคงนะครับ สามารถพัฒนาและปรับปรุงตนเอง ให้ดำรงชีวิตอยู่ในสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเรื่องการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับเด็กๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย